เรามาดูครึ่งหลัง
หอมกระเทียมส่งไปหอมกระเทียมหอมกระเทียมส่งมาได้แล้วครับ
ในเกมครึ่งหลังกันนะคะ ตอนนี้สุรินทร์นำ
สกัดลูกด้วยข้าวสารหอมครับตอนนี้ข้าวสารหอมกับหอมกระเทียมครับ
สามสิบห้าต่อ สิบสี่นะคะ
ตอนนี้สองหอมครับตอนนี้ครับ คนหนึ่งหอมหน้าคนหนึ่งหอมหลังครับ
สุรินทร์
เลย
สามสิบเจ็ดต่อสิบสี่ค่ะ
โอ้กองกองเชียร์นี่เหมือนกับยกมาทั้งจังหวัดเลยครับตอนนี้ครับ
ศรีสะเกษ เย้ ต่อสิบหกนะคะ
ข้าวสารหอมแล้วครับข้าวสารหอมใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับครับข้าวสารหอมกับหอมกระเทียมของเราของดีทั้งสองทั้งสองจังหวัดเลยครับ ข้าวสารหอมคือข้าวหอมมะลิ
อ่ะ
หอมกระเทียมครับ ตอนนี้ก็กำลังโด่งดังเลยเฉพาะหอมแดงครับหอมแดงกำลัง ข้าวหอมกระเทียม
เอ้ย
อะไร
สามสิบเจ็ดต่อสิบแปดนะคะ
สัม สร้างสัมพันธ์ด้วยไมตรี สร้างสามัคคีด้วยกีฬาอ่า
อู้น้อง น้องเป็นอะไรเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้ ไม่ได้ดู
ครับข้าวสารหอมกับหอมกระเทียมนะครับอ่าหอมแดง
อ๋อล้มเหรอ
มัวแต่ฟังตามมาหา
หอมแดงกำลังดัง หอมหอมแดงตอนนี้เป็นฮิปโป้นะครับน่ารักกำลังน่ารักนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ อ่าที่ขอนแก่นนี่เป็นอะไรหอมด้วงหรือเปล่า
สามสิบเจ็ดต่อสิบแปดนะคะ เออ
เอาหมูเอาหมูแดงหมูแดงกับหมูด้วงเออไม่ใช่หอมเอาข้าวสารข้าวสารมาหอมแดงหอมแดงหอมแดงหอมแด
โอ้โหโยนไกลมากนะคะยี่สิบต่อสามสิบเจ็ด
ง ศรีสะเก ษ ครับข้าวสาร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 ออกข้าวสาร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 ออกส่งไปข้าวสาร
พี่สุ พี่นี น้องเบอร์สิบสี่ เออ
ข้าวสารหอมแดงหอมแดงเลยหอมแดงเลยศรีสะเกษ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 
เออ
สุรินทร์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 ส่งไปสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ว่าครับสุรินทร์ว่าสุรินทร์ศรีสะเกษ
เออ เออ
ศรีสะเกษสุรินทร์สุรินทร์
น้องเบอร์สิบสี่.